สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้หลายๆคนนะครับก็ใช้ในส่วนของซิมรายเดือนกันซะส่วนใหญ่เนาะอันนี้คลิปนี้ของ True นะซิมรายเดือนของ True นะครับมาดูวิธีการชำระเงินนะครับง่ายๆกันนะครับบางทีเราอาจจะไม่ว่างไปที่ True Shop นะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์และ Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับเพื่อนๆนะครับมาดูวิธีการชำระเงินได้ในแอปพลิเคชัน Truemoney Wallet นะครับสามารถที่จะชำระบิลของ True ได้นะครับโดยที่เรานะครับเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเลื่อนมาตรงนี้มันจะมีคำว่าบิล True ของฉันตรงนี้นะ ให้เรานะครับจิ้มตรงนี้เข้าไปนะครับเสร็จแล้วติ๊ก box check box ตรงนี้นะสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นจิ้มคำว่ายืนยันครับผม บัญชีที่เราผูกไว้นะครับมันก็จะเด้งขึ้นมานะครับบิลของ True มันจะเด้งขึ้นมาทันทีเลยนะครับ แล้วก็เบอร์โทรนะครับเพื่อนๆก็จะปรากฏขึ้นมาทันทีนะครับหลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีปุ่มคำว่าชำระเงินนะ เพื่อนๆดูรายละเอียดได้นะครับว่ามันมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับในส่วนถัดมานะครับ ให้เพื่อนๆนะครับจิ้มคำว่าชำระเงินนะครับ หรือถ้าใครไม่มีเบอร์โทรตรงนี้เด้งขึ้นมาเนี่ยก็สามารถใส่เบอร์โทรด้วย ได้ด้วยนะครับแต่ของผมเนี่ยผมผูกไว้แล้วนะครับมันก็เลยเด้งมาตรงนี้นะหน้านี้นะครับถ้าเด้งมาหน้านี้แล้วไม่มีเบอร์โทรนะครับให้เพื่อนกรอกเบอร์โทร ยอดชำระทั้งหมดนะครับจะปรากฏอยู่ตรงนี้หลังจากนั้นเพื่อนๆก็เพียงแค่จิ้มคำว่าชำระเงินนะครับ ในขั้นตอนถัดมานะครับยืนยันการทำรายการนะครับให้เพื่อนๆนะครับจิ้มยืนยันตรงนี้นั่นเองนะครับจิ้มปุ่มยืนยันครับ ทำการชำระสำเร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับมันก็จะมีรายละเอียดอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆได้ทำการชำระเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็บันทึกใบเสร็จไว้ตรงนี้ได้นะครับจิ้มบันทึกปุ๊บทีนี้ใบเสร็จก็จะถูกบันทึกไปในแกลเลอรี่ของเราแล้วนั่นเองนะครับเพื่อเก็บไว้เป็นหลักฐานนั่นเองนะครับเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆก็ชำระบิล ได้ด้วยตัวเองง่ายๆโดยที่เราไม่ต้องไปชำระที่ True Shop หรือว่า ไม่ต้องไปจ่ายตามเคาน์เตอร์เซอร์วิสให้เสียค่าธรรมเนียมด้วยนะครับแถมค่าธรรมเนียมเนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูค่าธรรมเนียมฟรีนะครับ0 บาทนั่นเองนะครับโอเคนะครับไปทำกันดูนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่ใช้ TrueMove H แล้วก็ใช้ในส่วนของ Truemoney Wallet กันนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ